เคยเดินหลงทาง ไม่รู้จะไปที่ไหน ความฝันดูไกล ไม่รู้ต้องเริ่มตรงไหน แต่เมื่อฉันก้าวมา เปิดประตูเข้าไป ที่นี้มีคำตอบ ให้ฉันเข้าไปอีกไกลหนังสือเรียนได้เต็มชั้น ความรู้มากมาย อ่านได้ทุกวันไม่ต้องไปไกล
สวัสดีครับ ผมชื่อชนาพัฒน์ครับ ผมตกงานครับ จากกรุงเทพ ผมจึงตัดสินใจกลับบ้าน เพื่อมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านครับ
น่าสนใจจัง ลองเข้าไปดูดีกว่า
เอ้าฝ้ายมายังไงลูก
สวัสดีครับครู ผมเพิ่งมาจากกรุงเทพครับ
สวัสดีค่ะน้องฝ้ายเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีครับ ช่วงนี้ผมตกงานครับ ครูครับ ผมสงสัยครับ ป้ายนั้นหมายความว่ายังไงครับ
อยากรู้ใช่ไหมว่าความหมายของป้ายคืออะไรปะเดี๋ยวคุณครูจะพาไปรู้จักความหมายของป้ายทางนี้ลูก
สวัสดีค่ะ
พอดีน้องฝ้ายไม่เข้าใจความหมายของป้ายด้านหน้าพออธิบายได้ไหมคะ
ค่ะ ตรงป้ายด้านหน้านะคะ ก็เป็นลายพระหัตถ์ของพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่เชิญชวนให้ร่วมกันทำให้ชาวโลกอ่านออกเขียนได้ ในบทพระราชนิพนธ์เรื่องห้องสมุดในทัศนะของข้าพเจ้า ได้ทรงกล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าอยากให้เรามีห้องสมุดที่ดี มีหนังสือครบทุกประเภทสำหรับประชาชนค่ะ
รู้ไหมนอกจากความรู้ในห้องสมุด เรายังมีแหล่งเรียนรู้อย่างอื่น เช่น ฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โครงการส่งเสริมศิลปาชีพตำบลกำพีสนใจไหมเดี๋ยวคุณครูพาไปดู
สนใจครับ
ไป
เคยเดินหลงทาง ไม่รู้จะไปที่ไหน ความฝันดูไกล ไม่รู้ต้องเริ่มตรงไหน แต่เมื่อฉันก้าวมา เปิดประตูเข้าไป ที่นี้มีคำตอบ ให้ฉันเข้าไปอีกไกลหนังสือเรียนได้เต็มชั้น ความรู้มากมาย อ่านได้ทุกวันไม่ต้องไปไกล แค่เพียงเปิดใจความสุขก็มา
รู้ไหมการเรียนรู้ของเราสามารถพลิกชีวิตได้เลยนะ
ครับครูขอบคุณสำหรับการเรียนรู้ดีๆในวันนี้ครับ
จากวันนั้นที่ผมได้ตัดสินใจกลับมาเริ่มต้นใหม่ที่บ้าน ผมเริ่มเรียนรู้พัฒนาตนเองในด้านต่างๆ แม้มันจะไม่เห็นผลทันที แต่ผมไม่เคยท้อ ผมยังคงพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพราะผมเชื่อว่าเราทุกคนเกิดมาเพื่อเรียนรู้ครับ